วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการปั้นลุง Welt กัน แต่ด้วยความที่ลุง Welt เนี่ยเป็นตัวละครที่มีความยืดหยุ่นในการนำไปใช้งานได้หลากหลายแบบมากๆแอมก็เลยจะขอพูดเฉพาะประเด็นหลักๆของแต่ละสายกันละกันนะ ในส่วนของ Light Cone สำหรับสาย Super Break เนี่ย LC ติงหยุนจะเป็น choice ที่น่าใช้งานที่สุดแล้ว ส่วนสาย damage cri ทั่วไปเนี่ย LC อาเกรอนจะเป็น choice ที่ค่อนข้างจะดูดีมากๆ และสำหรับสาย Debuffer หรือว่าสาย Sustain เนี่ย LC ที่ดูดีที่สุดเนี่ยก็จะเป็น LC Silver Wolf ส่วนในการเลือกใส่เซต relic 4ชิ้นเนี่ยสำหรับสาย damage แล้วเซตสกอร่าจะเป็น choice ที่ดูดีที่สุดแล้ว ส่วนสาย Super Break เนี่ยก็จะหนีไม่พ้นเซต Iron Cavalry แต่ถ้าเกิดว่าใครนำไปเล่นเป็นสาย sustain หรือว่าสาย debuffer เนี่ยจะไปใส่สีลมหรือยำ speed ก็ตามสะดวกเลยนะ ส่วนเซตจักรวาลประดับที่น่าใช้งานเนี่ยสาย debuffer เนี่ยให้เน้นไปที่เซตที่มี Energy Recharge ส่วนสาย Super Break เนี่ยตอนนี้มีโลก 4 เซตเดียวเลย ส่วนสำหรับสาย cri หรือว่า Main DPS เนี่ยก็ให้เลือกตามรูปแบบการจัดทีมหรือว่า build ที่เราอยากจะเล่นได้เลยนะ ส่วนวิธีการเลือกใส่ relic รายชิ้นเนี่ยสาย sustain กับสาย Super Break เนี่ยจะใส่ของคล้ายๆกันแต่ต่างกันแค่ในส่วนเชือกเท่านั้น และสำหรับสาย cri หรือว่า Main DPS เนี่ยก็สามารถ build เหมือนตัวละคร damage ทั่วไปได้เลย